สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟห้าสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะอาจจะมีอะไรแปลกๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าตากล้องนะฮะลากลับบ้านต่างจังหวัดนะครับไม่มีใครถือกล้องให้เนาะไม่เป็นไรนะครับผมผมถ่ายทำคนเดียวเนี่ยแหละนะเดี๋ยวจะตัดต่อให้สวยๆเฟี้ยวๆเลยนะฮะอาจจะชอบก็ได้นะทำเป็นเล่นไปนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า HONDA CR-V Minor Change นะฮะเป็น Generation ที่ สี่ นะครับผมนับตั้งแต่เปิดตัวในประเทศไทยมาเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะฮะตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะโอเควันนี้เรามาอยู่ใน Generation ที่ สี่ Minor Change นะครับผมคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเดินผ่านแล้วรู้สึกว่ารถมันมีเสน่ห์มากๆนะฮะคือมันมีแรงดึงดูดเนี่ยมันมีแรงดึงดูดบางอย่างนะทำให้ผมจะถ่ายทำคันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงสภาพจะสวยอย่างที่ผมโม้หรือเปล่าติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ ทีนี้เรามาฟังรายละเอียดของเจ้า CR-V คันนี้นะครับผมคันนี้นะฮะเป็นรถ HONDA CR-V สองจุดศูนย์ S Minor Change ปีโมเดล สองพันสิบหก เลขไมล์นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะครับผมราคาจำหน่ายนะตอนนี้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาท ตอนออกห้างใหม่ๆ ป้ายแดงเนี่ยราคาของเจ้ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทกันเชียวนะฮะออปชั่นฟังก์ชันและสมรรถนะการขับขี่ที่ได้มาผมบอกเลยว่ามันโอเคนะคันนี้ยังใช้เครื่องเดิมเกียร์เดิมอยู่นะฮะนั่นก็คือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็น Single Overhead Camshaft ยังเป็นเครื่องยนต์เก่าอยู่นะฮะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้ามาพร้อมเกียร์ ห้า สปีดนะครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่น สองจุดสี่ ในรุ่น Minor Change เนี่ยคุณจะได้เครื่องยนต์ Earth Dream นะฮะในเครื่องยนต์ Earth Dream เนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้ามาพร้อมเกียร์ ซี วี ที นะครับถามว่าแตกต่างกันเยอะไหมสมรรถนะการขี่ถ้าระยะใกล้ๆเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าขับไกลๆเนี่ย สองจุดสี่ อาจจะกินน้ำมันเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผมอันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะเรามาดูฟังก์ชันแล้วก็ออปชันด้านหน้ากันก่อนนะฮะด้านหน้านะครับผมก็จะมีไฟนะครับที่เป็นโคม multi reflector นะฮะซึ่งไอโคม multi reflector เนี่ยมันจะมีเฉพาะในเครื่อง สองจุดศูนย์ ถ้าเป็น สองจุดสี่ จะเป็นโคม projector lens นะครับผมอันนี้ก็เป็นโคม multi reflector พร้อมไฟ daytime running light ที่อยู่ตามขอบของไฟนะครับ multi reflector ดียังไงก็คือการดูแลรักษาเนี่ยราคาจะถูกนะฮะหลอดหลอดนึงเนี่ยราคาก็ไม่สูงมากเอาเต็มที่ก็คือ สี่ห้าร้อย บาทนะเอาแบบเกรดพรีเมียมเลยนะก็ สี่ห้าร้อย หกร้อย นะฮะแสงเนี่ยมันก็จะออกสีเหลืองๆหน่อยนะครับแสงสีเหลืองก็คือจะตัดผ่านน้ำฝนได้ดีกว่าแสงสีขาวนะฮะกระจังหน้าเป็นดีไซน์ใหม่นะเป็นโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางพร้อมการตกแต่งเส้นโครเมียมที่ดูสวยงามมากนะฮะแล้วก็มีสีดำนะครับผมเป็นสีเทาๆดำๆนะฮะไม่ได้ตกแต่งอะไรนะเป็นสีดำดำเงาๆเทาๆเนี่ยนะครับตกแต่งที่กระจังหน้านะครับผมแล้วก็เดินขอบโครเมียมมาได้อย่างสวยงามนะครับผมด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะไฟตัดหมอกต้องเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ รุ่น E ขึ้นไปนะครับจะได้ไฟตัดหมอกพร้อมกรอบการตกแต่งแบบโครเมียมแต่ สองจุดศูนย์ S จะไม่มีนะครับกันชนด้านล่างนะฮะการดีไซน์ก็จะดูสวยงามโฉบเฉี่ยวกว่าก่อน Minor Change เยอะหลายๆท่านเนี่ยชอบโฉมนี้มากๆนะครับผมเพราะว่าการดีไซน์มันดูโอเคมันดูลงตัวมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะฮะที่ก่อน Minor Change ไงด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะฮะด้านข้างก็เริ่มจากล้อเลยนะกันนะฮะล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ระบบห้ามล้อของเขาเนี่ยจะเป็นดิสทั้ง สี่ ล้อนะฮะมีครีบระบายความร้อนนะในส่วนของยางนะฮะยางเนี่ยที่ใส่อยู่นะเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะฮะซึ่งยางเนี่ยยังสภาพสวยอยู่สภาพดีอยู่นะฮะไม่มีรอยแตกลายงายางยังมีเนื้อนิ่มอยู่นะเป็นยี่ห้อ Firestone นะใช้งานได้อีกปีครึ่งถึง สอง ปีก็แล้วแต่การใช้งานว่าหนักว่าน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่ะถัดขึ้นมาด้านบนนะฮะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะฮะซึ่งไฟแบบ แอล อี ดี เนี่ยอายุการใช้งานค่อนข้างที่จะยาวนานนอกจากว่าคุณจะโดนมอเตอร์ไซค์นะฮะเบียดชนแตกนะครับผมก็ต้องเปลี่ยนนะเอาตรงๆนะอายุการใช้งานมันค่อนข้างนานนะฮะสิบปีขึ้นไปนะครับที่ประตูนะฮะกระจกดีกว่ากระจกนะครับผมที่กระจกก็จะเดินเส้นสายด้วยโครเมียมนะฮะตั้งแต่ด้านหน้าลากไปถึงด้านหลังเป็นขอบนะฮะเป็นขอบกระจกเนี่ยลากยาวมาฮะซึ่งเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมระบบ Keyless Go นะฮะซึ่งมันจะมีปุ่มกดให้นะเพียงแค่คุณกดปุ่มปุ๊บรถก็จะล็อกนะฮะแต่ว่าต้องพกกุญแจติดตัวไว้นะอ่าถ้าคุณจะเปิดเพียงแค่เอามือสวมลงไปนะครับรถก็จะเปิดนะฮะแต่ว่าจะเปิดทั้ง สี่ บานเลยนะไม่มีระบบ safety เหมือนรถยุโรปนะฮะเปิดทั้ง สี่ บานก็ต้องคอยระแวดระวังหน่อยถ้าจอดในที่เปลี่ยวจอดในลานจอดรถมืดๆนะครับก็ต้องคอยระวังว่าจะมีใครแอบขึ้นรถเราหรือเปล่าเนาะที่ด้านล่างนะครับชายบันไดเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะตกแต่งมาลากตั้งแต่กันชนหน้าไปถึงกันชนหลังนะฮะเป็นสีดำด้านนะฮะเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเป็นการ save นะฮะ save เงินในกระเป๋านะถ้ามันเป็นสีเดียวตัวรถเนี่ยเวลาเกิดมีรอยเบียดหรือว่าครูดนะครับที่ตัวถังด้านล่างเนี่ยคุณก็ต้องเสียตังค์ในการทำสีทั้งบานไงแต่ถ้าเป็นพลาสติกเนี้ยคุณแค่ถอดชิ้นพลาสติกเปลี่ยนนะฮะมันจะทำให้ราคาประหยัดขึ้นนั่นเอง Honda เขาก็คิดมาให้แล้วนะเพราะว่ารถประเภทนี้มันมันเป็นแนวลุยๆหน่อยไงพร้อมที่จะลุยไปทุกสภาพถนนนะไม่ว่าจะขรุขระจะเรียบจะลูกรังยังไงนะฮะรถ CR-V เนี่ยมันพร้อมที่จะพาคุณไปได้นะฮะด้านบนนะเป็นเสาอากาศทรงครีบฉลามเพิ่มความสปอร์ตดุดันให้กับตัวรถนะครับผมด้านข้างก็จะมีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับเรามาดูด้านท้ายนะฮะด้านท้ายของเจ้า CR-V เนี่ยจะมีการดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวด้านท้ายของเจ้า CR-V ตัว Generation ที่ สี่ Minor Change เนี่ยมันเป็นยังไงมันก็คล้ายๆกับตัว Generation ที่ สี่ ก่อน Minor Change นั่นแหละคือไม่ได้มีอะไรต่างกันมากนะฮะก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะฮะแล้วก็ตัวฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยก็จะมีการเดินเส้นสายโครเมียมแบบใหม่นะฮะซึ่งจะแตกต่างกับก่อน Minor Change นิดนึงนะครับก็จะมีเดินเส้นสายตั้งแต่ขอบไฟนะฮะด้านซ้ายไปถึงไฟด้านขวานะครับผมอ่าก็จะเดินสวยงามอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่กันชนด้านล่างนะฮะก็มีออกแบบใหม่เล็กๆน้อยๆนะฮะก็คือแซมตัวพลาสติกสีดำด้านเข้าไปนะฮะแล้วก็ในส่วนของ parking sensor เนี่ยไม่มีนะครับไม่มี parking sensor กล้องมองหลังก็ไม่มีนะฮะในรุ่น สองจุดศูนย์ เอส นะครับฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะฮะอ่าก็จะเป็นกรไฟฟ้าด้วยนะฮะแล้วก็เปิดขึ้นมาเนี่ยคือด้านท้ายเนี่ยเปิดได้ค่อนข้างสูงนะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะฮะเดินไปเนี่ยหัวอาจจะติดนะฮะแต่ถ้าตัวเล็กกว่าผมเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคุณสามารถเดินเข้าไปหยิบของได้เลยไม่ต้องมาคอยระวังหัวนะฮะด้านท้ายก็ยังจุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับเบาะสามารถพับได้แบบ หกสิบ ส สี่สิบ นะครับผมมีสลักให้ดึงซ้ายขวานะครับซึ่งมันช่วยอำนวยความสะดวกของผู้ใช้งานนะเป็นอย่างดีเลยนะครับผมไม่ต้องมานั่งคอยเอื้อมคอยดึงเชือกอะไรพวกนี้นะมันจะมีสลักให้ซ้ายและขวานะคุณแค่ดึงทีเดียวนะครับเบาะก็จะพับเก็บไปเลยนะฮะคุณสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วพื้นที่การวางของก็จะเยอะมากๆเลยนะฮะด้านท้ายเนี่ยนะครับในส่วนของหลุมยางอะไหล่ นะครับหลุมยางอะไหล่เนี่ยก็จะมีในส่วนของเครื่องมือแม่แรงแรงต่างนะครับผมแล้วก็ตัวถังด้านล่างนะฮะซึ่งตัวถังเนี่ย บอกเลยว่าโคตรสวยนะฮะไม่มีร่องรอยของการชนกระแทกซ่อมแซมตัวถังนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็มีมาให้ครบเลยนะครับผมทั้งยางอะไหล่ทั้งเครื่องมือทั้งแม่แรงนะครับคุณไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มซื้อเพิ่มอย่างเดียวคือที่เติมลมฉุกเฉินนะฮะซึ่งรถเนี่ยมียางอะไหล่ให้ถือว่าดีมากๆแล้วยางอะไหล่เป็นล้อแม็กด้วยสามารถใส่ทดแทนกับล้อที่สวมใส่อยู่ทั้งสี่ล้อได้ถ้าเกิดล้อไหนมีปัญหาคุณก็เอายางอะไหล่เนี้ยไปใส่ทดแทนแล้ววิ่งต่อได้เลยหรือว่าจะไปเปลี่ยนไปปะยางก็ได้นะครับแล้วแต่นะแต่เวลาเปลี่ยนยางเนี่ยก็คือเปลี่ยนทั้งห้าล้อนะอย่าเปลี่ยนแค่สี่ล้อนะครับเปลี่ยนทั้งห้าล้อเลยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ายางอะไหล่เนี่ยมันเป็นยางที่มีความจำเป็นมากๆเวลาเราเกิดเหตุฉุกเฉินยางแตกยางระเบิดนะฮะอ่ะซึ่งถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนมันยางเกิดมีรอยรั่วอะไรมันก็ใช้งานไม่ได้นะซึ่งมันจะอันตรายมากถ้าคุณไปเสียในที่เปี่ยวหรือว่าต่างจังหวัดไกลๆเนาะนะครับตรงนี้ก็แจ้งให้เป็นข้อมูลนะฮะอันนี้คือส่วนของด้านท้ายนะครับผมโดยรวมของเจ้าคันนี้เนี่ยสีสันค่อนข้างเรียบร้อยสวยงามนะฮะอาจจะมีแบบรอยขนแมวบ้างนะรอยขนแมวบ้างแล้วก็พวกสะเก็ดหินนิดๆนิดหน่อยนะนิดเดียวเองนะนิดเดียวเองนะฮะพวกสะเก็ดหินอะไรเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยดีกว่านะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องขัดสีนะครับเดี๋ยวทางห้างสินวัฒน์เนี่ยจะขัดสีเก็บรายละเอียดให้คุณไม่ต้องกังวลนะฮะแต่ว่าสภาพโดยรวมนะตอนนี้ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยสภาพดีมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์และโครงสร้างด้านหน้านะครับว่าสวยงามแค่ไหนตามเลยครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์และก็คานด้านหน้านะฮะคันนี้นะครับผมผมแจ้งเป็นข้อมูลนะคันนี้มีตำหนินะฮะมีตำหนิแต่ว่าผมจะบอกว่าสภาพเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเกียร์แล้วก็ระบบไฟฟ้าต่างๆเนี่ยสมบูรณ์มากเดี๋ยวเรามาดูที่โครงสร้างกันก่อนนะทำไมผมบอกว่าถึงมีตำหนิเพราะว่าโครงสร้างด้านหน้าเนี่ยฝากระโปรงด้านหน้าเคยทำสีมาแล้วนะฮะมันจะมีละอองสีติดที่สติกเกอร์ที่ฝากระโปรงเนี่ยหัวน็อตก็ถลอกนะครับผม มีการซ่อมแซมมาแล้วนะฮะมีละอองสีเกาะนะครับผมในส่วนของแก้มข้างสองข้างนะครับซ้ายทั้งขวานะฮะแก้มข้างเนี่ยแก้มเดิมนะแก้มเดิมไม่มีร่องรอยของการชนหนักนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักเลยนะทีนี้เรามาดูในส่วนของคานหน้ากันบ้างคานหน้าเนี่ยมองเผินๆเนี่ยอาจจะดูมันสวยนะคือมันมีเม็ดอาร์คมันมีรอยแบบว่าหัวน็อตไม่ถลอกอ่ะเออนะครับมันมีรอยแบบว่าสวยงามนะครับผมแต่นะแต่นะฮะคานหน้าเนี่ยมีสะกิดมานิดนึงนะฮะมีสะกิดมานิดนึงก็คือไอ้รูกลมๆเนี่ยมันมีรอยเคาะมีรอยซ่อมมานะครับมีรอยเคาะมีรอยซ่อมมาเนาะแล้วก็มีรอยแบบว่าเคาะมาทำสีมานิดๆหน่อยๆนะฮะซึ่งถามว่าชนหนักมาไหมก็ไม่ได้หนักมากนะครับไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะอ่าก็จะมีรอยซ่อมแซมนิดเดียวเท่านั้นนะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์นะอย่างที่แจ้งไปเครื่อง สองจุดศูนย์ พร้อมเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะเป็นเกียร์เดิมจากรุ่นก่อนหน้านี้เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมนะฮะ ก็คือขนาดแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะครับและแล้วก็เกียร์เนี่ยคือเกียร์ ห้า สปีดเนาะที่แจ้งไปเป็นเกียร์ออโต้ธรรมดาไม่ใช่ ซี วี ที นะครับการดูแลรักษาอายุการใช้งานเนี่ยมันก็จะยาวนานกว่านะครับผมดูแลง่ายกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ซ่อมถูกด้วยเนาะโอเคนะครับสำหรับในส่วนของด้านหน้านะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมก็แจ้งตรงๆไปเลยแล้วกันเนาะว่ามันมีซ่อมมานะครับฝากระโปรงนะแล้วก็คานหน้านิดเดียวเท่านั้นนะครับผมนะแต่ว่าไม่ได้ซ่อมไม่ได้ชนหนักขนาดว่าถึงเครื่องยนต์หม้อน้ำแตกนะฮะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวหม้อน้ำเองเนี่ยรอยมาร์กจากโรงงานก็ยังอยู่ที่เดิมนะไม่มีการขยับน็อตอะไรแต่อย่างใดนะครับผมอันนี้ก็แจ้งให้เป็นข้อมูลนะฮะโอเคนะครับสำหรับฝากระโปรงด้านหน้าแล้วก็คานด้านหน้านะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับผมอ่าผมขออนุญาตถือกล้องนะเพราะว่าถ้าตั้งกล้องไว้มันจะมองไม่เห็นนะฮะด้านข้างนะครับผมที่ซอกประตูกันก่อนนะซอกประตูเนี่ยไม่เคยมีการถอดนะฮะอ่าอย่าให้กล้องโฟกัสแป๊บหนึ่งนะ นี่นะฮะซอกประตูเดิมๆนะครับผมสวยๆเลยนี่นะทั้งหน้าทั้งทั้งหลังเลยนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะนี่นะครับสภาพสวยๆนะฮะเดิมๆนะครับผมสติกเกอร์ที่ซอกประตูยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่เคยมีการถอดแกะทำสีนะอ่ะทีนี้เรามาดูที่โครงสร้างกันนะครับผมโครงสร้างเนี่ยก็ให้ดึงนะครับยางขอบประตูนะฮะคุณก็จะเห็นตัว อาร์คไฟฟ้านะฮะเนี่ยอาร์คไฟฟ้านะครับคุณก็จะเห็นตัวอาร์คไฟฟ้านะครับผมเนี่ยอาร์คไฟฟ้านะ นะครับเราก็จะเห็นแผ่นเหล็กนะฮะที่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับจะเป็นแผ่น สอง สาม แผ่นซ้อนกันนะครับผม คุณก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะอ่าอย่างคันนี้นะครับไม่เคยมีการชนกระแทกด้านข้างนะครับผมซอกประตูกระดูกงูนะครับสภาพเดิมเลยนะฮะนี่นะฮะ ดึงดึงมันลงมาครับดึงให้สุดนี่นะครับ ดูทั้งบานนะครับผมให้ดูทั้งสี่บานนะฮะให้ดูทั้งสี่บานเลยนะครับผมดูเสร็จแล้วก็เก็บเข้าไปที่เดิมนะครับดูเสร็จก็เก็บเข้าไปที่เดิมนะฮะก็ตบตบกระแทกกระแทกมันเข้าไปนะครับอ่ะอันนี้คือบานหน้านะฮะทีนี้บานท้ายนะครับผมบานท้ายก็ให้ดึงดูแบบเดิมนะฮะดึงดูแบบเดิมเลยก็คือดึงยางขอบประตูนะฮะ คุณก็จะเห็น ตัว นี่นะครับกระดูกงูนะครับผมสภาพสวยๆอย่างนี้ นี่นะฮะ นะสวยไหม อ่าสภาพเดิมนะคันนี้ด้านข้างสภาพเดิมนะครับ ด้านข้างสภาพสวยเลยดูเสร็จก็ดึงเก็บกลับเข้าไปนะครับ เก็บกลับเข้าไปตบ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 มันเข้าไปนะฮะอ่ะนี่นะสำหรับโครงสร้างด้านข้างนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนด้านท้ายเนี่ยเราพาไปดูแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูภายในนะครับว่าภายในสภาพเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรให้ใช้บ้างนะครับผมเดี๋ยวตามไปเลยครับ ทีนี้เรามาดูภายในของเจ้า CR-V สองจุดศูนย์ S Minor Change ปี สองพันสิบหก คันนี้กันบ้างนะครับผม อย่างแรกนะฮะที่ผมจะพามาดูก็คือเบาะแถวที่สองนะครับผม เบาะแถวที่สองเนี่ยมีความอเนกประสงค์มากๆนะฮะ อย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนท้ายรถนะครับที่บอกว่ามันมีตัว สลักให้ดึงนะฮะเพื่อที่จะพับเพิ่มพื้นที่เนาะกรณีที่เราอยู่ด้านหลังนะฮะแล้วเราไม่อยากเดินอ้อมมานะครับผมอันนี้คือความอเนกประสงค์อย่างแรกนะฮะอย่างที่สองก็คือถ้าสมมุติเราอยู่ด้านข้างแต่เราต้องการที่จะพับเบาะคุณสามารถที่จะดึงเชือกนะครับดึงเชือกที่อยู่ใต้ไอตัวฐานรองนั่งเนี่ยนะครับมันจะมีเชือกให้ดึงอยู่นะทั้งซ้ายทั้งขวานะพอดึงปุ๊บหมอนหัวหมอนก็จะพับลงมานะฮะแล้วเบาะมันก็จะลงมาประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นอะไรที่เขาเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานเป็นอย่างดีเลยนะฮะมันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ไม่ว่าคุณจะอยู่เบาะแถวสองด้านซ้ายขวาหรือว่าต้องอยู่ด้านหลังคุณก็สามารถที่จะพับเบาะมันได้นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่การขนสัมภาระเนาะอ่าเวลาเอาขึ้นก็ พับเบาะให้สุดนะครับแล้วก็เอาเอาตัวฐานรองนั่งขึ้นมานะฮะอ่าเขาก็จะมีตัวล็อกนะครับผมแล้วก็ดันหัวหมอนขึ้นไปนะก็สามารถที่จะนั่งโดยสารต่อได้เลยนะครับผมอ่ะทีนี้พื้นที่การนั่งโดยสารเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของพื้นที่การนั่งโดยสารเนี่ยบอกเลยว่ามันมีขนาดที่กว้างนั่งสบายนะครับผมในส่วนของพื้นที่ headroom legroom นะฮะมีพื้นที่ให้เหลือๆคุณสามารถที่จะขยับแข้งขยับขาขยับตัวได้นะครับเบาะนะครับเนื้อเบาะเนี่ยออกแบบมาอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไปนะครับคุณสามารถที่จะนั่งโดยสารเดินทางไกลเนี่ยสบายๆนะครับอาจจะมีอาการเมื่อยบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ก็ไม่ได้เมื่อยจนแบบว่านั่งเดินทางไม่ได้นะครับผมเพราะว่าฐานรองนั่งเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็พนักพิงเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะโอบกับแผ่นหลังเราค่อนข้างดีนะครับในส่วนของด้านหลังก็มีช่องแอร์หลังให้นะครับมีช่องแอร์หลังให้แล้วมีสวิตช์กระจกมือจับเป็นโครเมียมนะครับพร้อม central lock มีที่วางแก้วน้ำให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีที่พักแขนให้ตรงกลางนะครับมีช่องวางแก้วน้ำให้อีกสองตำแหน่งนะฮะก็สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสบายแล้วก็ที่พักแขนเนี่ยฟองน้ำนุ่มมากนะผมบอกเลยนะฮะวางแขนได้สะดวกสบายมากนะครับในส่วนของแถวที่สองก็จะประมาณนี้นะฮะแต่ข้อตินิดนึงก็คือหัวหมอนไม่สามารถปรับสูงต่ำได้แล้วนะฮะหัวหมอนเขาเป็นแบบ fix มานะครับผมเพียงแค่เขาสามารถที่จะพับเก็บนะครับเพื่อที่จะเก็บเบาะให้มันเป็นพื้นเรียบได้นะฮะก็เลยมีข้อด้อยตรงนี้มานะครับที่ไม่สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละท่านแล้วกันนะฮะว่าถ้านั่งโดยสารแล้วหัวหมอนมันปรับไม่ได้เนี่ยเวลาคุณจะพิงเนี่ยมันต้องแหงนหน้ามองท้องฟ้าหรือว่ามันจะไม่พอดีกับศีรษะเรานะนะครับอันนี้ก็คือข้อด้อยอย่างหนึ่งนะก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวหน้ากันครับทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะครับผมด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวบอกตำหนิก่อนนะตำหนิก็คือมีในส่วนของเบาะคนขับนะฮะเบาะคนขับเนี่ยผ่านการใช้งานมาสี่ปีนะครับตัวสภาพหนังเนี่ยก็จะมีรอยถลอกนะครับของชิ้นหนังด้านด้านขวานะที่มีการขึ้นลงมีการถูบ่อยๆเนาะ ชิ้นหนังก็จะมีรอยถลอกนะครับเดี๋ยวตรงนี้ให้สิ่งว่าเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะฮะไม่ต้องกังห่วงไม่ต้องเป็นห่วงนะ ในส่วนของฟังก์ชันนะครับตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะมีที่ดันหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะฮะก็ตามสรีระของแต่ละคนเนาะบางท่านเนี่ยหลังโค้งนะเวลานั่งนะครับก็สามารถ ปรับไอตัวดันหลังตรงนี้เพื่อให้มันรองรับกับสันหลังเราได้นะฮะถือว่าละเอียดมากๆนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านมี cruise control มาให้นะฮะมี cruise control มี multifunction มีปุ่มรับสายโทรศัพท์นะครับถุงลมมีให้ด้านหน้านะฮะถุงลมคันนี้เนี่ยมีให้ถึงหกตำแหน่งนะฮะบอกเลยว่าเยอะมากนะครับในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยให้ option มาค่อนข้างเยอะนะถุงลมหกตำแหน่งนะครับผมมี cruise control ให้ด้วยนะฮะก่อนหน้านี้ไม่มีนะอ่านี่พอ minor change ปุ๊บเพิ่ม option มาเพื่อสู้กับคู่แข่งไงนะครับก็ต้องใส่ cruise control ใส่ถุงลมมาให้เยอะๆนะครับระบบช่วงลงช่วงล่างระบบเบรกอะไรใส่มาให้ครบนะครับคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มนะค่อนข้างคุ้มมากในราคา หกแสนแปดหมื่น บาทนะฮะถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับในส่วนของแผงประตูนะฮะฝั่งคนขับก็จะมีสวิตช์กระจกมีปรับพับกระจกมองข้างนะครับกระจกคนขับเนี่ยจะปรับขึ้นลง auto นะฮะเป็น one touch นะฮะกดครั้งเดียวก็ขึ้นลง auto ไปเลยนะฮะส่วนอีกสามบานนะครับผมเป็นแบบต้องกดค้างไว้นะครับผมมี Econ Mode ให้ใช้งานนะฮะคือเน้นประหยัดน้ำมันนะครับผม Econ Mode เนี่ยเวลากดเนี่ยอารมณ์การขับขี่มันจะหนืดๆหน่อยนะอัตราการตอบสนองของคันเร่งก็จะช้าๆหน่อยนะครับรอบเครื่องจะขึ้นเรื่อยๆนะแต่ไม่ได้ขึ้นแบบหวือหวานะฮะก็จะขึ้นเรื่อยๆเน้นประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูตรงกลางกันบ้างนะครับในส่วนของตรงกลางเนี่ยก็จะมีหน้าจอด้านบนนะฮะหน้าจอด้านบนตรงนี้เนี่ยแสดงผลในเรื่องของ Multi Information Display นะฮะก็คือจะมี ระดับน้ำมันระดับการสิ้นเปลืองน้ำมันนะที่เราใช้งานไปนะครับก็จะเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับระดับถังน้ำมันสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับเป็นหน้าจอวิทยุไปด้วยเป็นหน้าจอ Multi Information Display ไปด้วยนะฮะก็ถือว่าใช้งานได้คุ้มค่ามากนะสำหรับหน้าจอด้านบนนะตรงลงมาด้านล่างก็จะเป็น front วิทยุนะฮะซึ่งเป็น front ซี ดี เอ็ม พี สาม ธรรมดานะครับผมก็สามารถเล่นแผ่น ซี ดี ใส่เปิดเพลงผ่าน ยู เอส บี ได้ซึ่งไอ้ ยู เอส บี เนี่ยไม่ได้ต่อที่หน้า front แต่ต่อภายในเก๊ะนี้นะฮะก็จะมีสาย ยู เอส บี ให้ต่อนะครับผมในเก๊ะตรงกลางที่พักแขนเนี่ยนะก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับก็สามารถรับสายโทรศัพท์ได้เปิดเพลงผ่าน YouTube นะครับแล้วฟังเพลงในในรถได้นะฮะเป็นบลูทูธ Audio นะครับผม ถัดลงมาจากวิทยุเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศซึ่งมันเป็นแบบ manual นะฮะใน สองจุดศูนย์ เอส เนี่ยเครื่องปรับอากาศเนี่ยไม่ใช่ดิจิตอลไม่ใช่ auto นะฮะเป็นแบบ manual อนาล็อกเลยนะครับผม ก็จะเป็นปุ่มกดต่างๆทิศทางลมนะฮะระดับความเย็นของรถอ่าความเย็นของแอร์ในรถนะครับแล้วก็ระดับพัดลมนะฮะก็เป็นปุ่มหมุนๆนะฮะเป็นแบบหมุนๆปรับปรับกดๆนั่นแหละนะครับในรุ่น สองจุดศูนย์ เอส เนี่ยของ Minor Change เนี่ยยังมีปุ่มสตาร์ทมาให้ด้วยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะฮะก่อนหน้านี้เป็นกุญแจเสียบนะครับผมแต่นี่ให้ปุ่มสตาร์ทมานะครับแล้วก็มีการตกแต่งขอบสีเงินเนี่ยดูสวยงามดูไฮโซมากๆนะจะมีสีเงินตกแต่งแซมๆมาที่คอนโซลด้านหน้านะครับในส่วนของแดชบอร์ดนะฮะก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับด้านบนนะด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกด้านบนนะฮะส่วนด้านล่างตรงนี้เป็นหนังบุนุ่มมานะครับเป็นนวมนะฮะเป็นนวมนุ่มๆนะครับแล้วก็มีด้ายตัดเย็บมาอย่างสวยงามนะฮะแต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่หนังนะมันเป็นพลาสติกเป็นยางนะฮะเป็นยางขึ้นรูปแล้วก็บุนุ่มมานั้นด้านไหนนะครับตรงนี้ก็ ถือว่าโอเคนะวัสดุให้ค่อนข้างโอเคมากนะฮะแล้วก็เก๊ะใส่ของเนี่ยมีขนาดค่อนข้างที่จะปกตินะฮะไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับก็ใส่คู่มือใส่พวกเอกสารต่างๆเนี่ยก็น่าจะใกล้เต็มแล้วฮะก็ยังมีพื้นที่เหลือให้คุณผู้หญิงได้ใส่ของกระจุกกระจิกของตัวเองของส่วนตัวอะไรพวกนี้นะฮะใส่ได้ที่พักแขนนะครับก็จะมีอย่างที่บอกไปมีปลั๊กชาร์จแบตให้มีช่อง ยู เอส บี ให้เสียบนะฮะแล้วก็ในด้านนอกเนี่ยก็จะมีช่องปลั๊ก outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่งด้านนอกด้วยนะฮะส่วนที่วางแก้วน้ำเนี่ยคุณสามารถถอดออกมานะครับถอดไอ้ที่คั่นแก้วเนี่ยถอดออกมาเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่การวางของมันจะกลายเป็นเก๊ะยาวๆนะครับคุณสามารถวางโทรศัพท์มือถือนะครับถ้าไม่ได้วางแก้วนะวางมือถือวางสายชาร์จวางนู่นนี่นั่นได้นะครับผมก็จะเป็นขนาดยาวเนาะแต่ถ้าเอาที่ อ่ากั้นแก้วมาวางเนี่ยมันก็จะกลายเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ นี่นะครับก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะฮะมัน มันแบบว่าวางได้สามแก้วเลยอ่ะเออนะฮะคือมันยืดหยุ่นนะฮะมันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับสำหรับ Honda CR-V เนาะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้านะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะมีที่บังแดดกระจกส่องแต่หน้าแต่ไม่มีไฟนะไม่มีไฟนะมีกระจกให้นะครับทางด้านซ้ายด้านขวานะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะฮะมีที่ใส่แว่นตานะครับผมมีที่ใส่แว่นตาให้แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ด้านบนนะครับคนสามารถใช้งานได้นะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยยังมีในส่วนของไมโครโฟนนะฮะไมโครโฟนเอาไว้สนทนาในรถไงเพราะว่าเครื่องเครื่องเล่นมันต่อบลูทูธรับสายได้นะฮะมันก็ต้องมีไมโครโฟนนะมันจะอยู่ตรงนี้อยู่ละแวกนี้นะครับผมเวลาเราสนทนาเนี่ยก็ไม่ต้องตะโกนเสียงดังนะฮะพูดเบาๆเขาก็ได้ยินแล้วนะครับเพราะไมค์มันอยู่ใกล้เรานะครับผมโอเคสำหรับด้านหน้า Honda CR-V ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวออกไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Honda CR-V คันนี้นะครับผมผมบอกรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะก่อนจบคลิปนะฮะคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะ สองจุดศูนย์ S Minor Change นะฮะปี สองพันสิบหก นะครับผมปีคศ สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะฮะท่านใดที่สนใจครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะฮะหรือจะแวะมาชมคันจริงมาทดลองขับมาสัมผัสคันจริงได้ที่โชว์รูมห้าสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะครับติดสถานีรถไฟฟ้าบางหว่านะครับเดินทางง่ายๆนะฮะถ้าไม่สะดวกรถยนต์ก็เดินทางรถไฟฟ้ามาลงสถานีบางหว่าได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอฝากไว้หนึ่งคันแล้วกันเอาไว้ตัดสินใจนะท่านใดที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ห้าที่นั่งที่มีขนาดไม่ใหญ่โตมากนะครับอย่างคันนี้เนี่ยสมรรถนะก็ดีออกต่างจังหวัดก็สบายนะฮะประหยัดน้ำมันด้วยใช้งานในเมืองเนี่ยหายห่วงเลยอยู่ที่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรก็แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่เท้าของแต่ละคนนะฮะก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่คุ้มราคามากนะปัจจุบันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะกด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับผมจะได้มีแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมก็กดกันทุกคนนะนะกดกันทุกคนนะฮะจะได้มีแจ้งเตือนนะเวลาลงคลิปใหม่ปุ๊บคุณจะได้ไม่พลาดนะบางทีเนี่ยผมลงไปประมาณเดือนนึงแล้วนะเพิ่งจะมีลูกค้าโทรมาถามว่ารถขายหรือยังนะครับซึ่งบางคันมันขายเร็วมากลงปุ๊บขายปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะก็กดแจ้งเตือนไว้เวลามีคลิปใหม่ปุ๊บแจ้งเตือนคุณจะได้กดดูทันทีนะครับผมอาจจะเป็นรถที่คุณตัดสินใจอยู่ก็ได้เนาะวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ